มา เจนิชาฟอร์จูน ทุน450บาทนะ เดี๋ยวผมจะซื้อที่300แหละขอ bet ไปก่อนแล้วกัน bet ที่4บาทนะไป โอเค ไป bet ไปเรื่อยๆ โอเคตัว K มาเต็มแถบว่ะ อ่ะบังมาว่ะ K มี Y โอเคต่ออยู่ โอเคยังมาอยู่ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะเดี๋ยวผมจะแปะ ID Line กับลิงก์สมัครทิ้งไว้ให้แล้วกัน ก็มาดูเกมกันต่อนะ โอเคไป bet กันไปยาวๆโอเคตัว A มา ไป เริ่มว่าวละ เริ่มว่าวละ เริ่มว่าวละผมซื้ออะไรแล้วกัน300ไป โอเค4ตัว8หมุนนะครับผม เรามาดูกัน300บาทแรกนะ ว่าวไปก่อน โอเคเลข10มา ตัว A มา มี Y โอเคตัวแพงว่ะ144บาทก็ไม่แพงเท่าไหร่ โอเค K แถวแรก ไม่มาว่ะ156บาทครับผมบิ๊กวินเปิดแรก โอเคว้าวโอเคเลข10มาตัว J แถว2แถว3โอเคมาอยู่ ยังไง K แถว2เอ้ยแถวแรกเอ้ยยังไง โอเค คูณ6ไป15บาท โอเคครับผม64บาท โอเคตัว J มาอยู่ ไป เหลือ2หมุนนะโอเคตัวแพงมา ก็ไม่แพงเท่าไหร่36บาท เหลืออีก2หมุนสุดท้ายนะครับผมโอเค เลข10มาต่อมี Y 2ตัว เท่าไหร่เสียดายไม่แพง36บาทตัว J แถวแรกไม่มา J แถวแรก ไม่มาว่ะ ไปเปิดสุดท้าย โอ้โหว้าวไป ก็เปิดนี้ก็กำไรมา24บาทนะครับผม เบ็ดไปก่อนแล้วกัน โอเคตัว Q มา ไป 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 โอเค J แถว3ไม่มา โอเค โอเค ว้าวว่ะไป300ที่2จัดไป มาสัก5ตัวดิเพื่อน โอเค4ตัว8หมุน มาเรามาดูกัน เปิดแรกว่าวไป เปิดที่2ก็ว่าวไป อย่าว่าวเยอะดิเพื่อนโอเคเลข10มา เคโอเคเคต่อ โอเคไหลว่ะ2 บาท ผู้หญิงแถวแรกโอ้โหไม่มา โอ้ยเจเต็มแถบ ไม่ค่อยไหลว่ะทุกคนโอ้ยเลข10เต็มแถบไป เจมาต่อ เจมาต่อยังไง น้อยเป็นหน่อยว่ะ80 บาท อุ้ยเต็ม โอเคตัว A ต่อมี Y ตัว J แน่นอนโอเค43 บาท ขอตัวแพงๆหน่อยเพื่อน มาเหลืออีก2เปิด มาดูกัน ขอไม่ขาดทุนก็พอมา โอเคเลข10โอเคตัว J ต่อ โอเค ไหล เท่าไหร่200โอเคได้อยู่ได้อยู่โอ้ตัวแพงมา คูณ6ไปอีก57 บาทก็ไม่แพงเท่าไหร่นี่หว่า โอเคครับผมบิ๊กวินไป271 บาทนะ แล้วก็ว้าว463 บาทก็กำไร100กว่าบาทนะทุกคน กำไรน้อยว่ะ โอเคตัว A ต่อ บังต่อ อุ้ยผู้หญิงต่อโอเค ตัว J ต่อโอ้ยรัวๆว่ะ อุ้ยรัวๆว่ะ บังมาอีก big win ว่ะทุกคน140 บาท700แล้วก็ อีกหน่อยแล้วกันไป เฮ้ยมา ไม่ต้องซื้อเข้า free game ไปเลยไป ขอ4ตัวพอเพื่อนมา มานะเพื่อน อีกหน่อยนึง ตัวเดียว ยังไงมาเถอะโอเคมาไม่ต้องซื้อว่ะทุกคน ขอให้มันไม่ว่าว มันน่าจะว่าวแหละขอให้มันไม่ว่าวเยอะแค่นั้นพอโอเคเลข10มา โอเค ตัว J ไป14 บาทสีฟ้าแถวแรกโอ้โหไม่มา ไปเปิดแรกไม่ว่าว โอเค เลข10ต่อ โอเคขอเยอะๆหน่อยเพื่อนอันนี้ไม่ได้ซื้อ แจกเยอะๆหน่อยเด้โอเคตัวคิวมา โอ้โห น้อยว่ะ อุ้ยตัว A มาโอเค30 10แถว3ไม่มาว่าวอีก มาอีก4หมุน โอเคเลข10มาอยู่ ตัว J อุ้ยเต็มแถบอุ้ยมี Y ดอกนี้เท่าไหร่คูณ12 540 บาทโอเคโอเคได้เลิกละ ผมได้เลิกละผมได้เลิกละ662 บาทนะทุกคนมาเลย3หมุนขออีกหน่อยนึง ว้าว โอ้ยวัวมา โอเค18 บาทเลข10มาตัว Q มายังไงโอเคว้าวไปโอเคครับผม เปิดนี้ก็กำไรมาหน่อๆนะครับผมเราไม่ได้ซื้อนะเปิดนี้783 บาทก็ได้เลิกแล้วล่ะ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมเดี๋ยวผมจะแปะ ID Line ทิ้งไว้ให้นะครับผมแล้วก็ใครมีเกมดีๆแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม let's go.